อืมนี่แหละเริ่มมาแล้วคุณผู้ชมเห็นไหม มันจะเริ่มมาหลังๆนะคุณผู้ชมเราค่อยๆดูเอานะเมื่อไหร่มันเริ่มไหลเราค่อยไล่ๆ bet ขึ้นไปเรื่อยๆนะ เฮ้ย เจ็ดแค่ปืนมา เอาละครับก็กราบสวีดัสสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่ผมในช่องมันต้องธามกันอีกเช่นเดิมนะคุณผู้ชมวันนี้เรากลับมาซ้ำเกมเดิมกันอีกหลายๆรอบนะกับ Wild Bounty Showdown นะคุณผู้ชมวันนี้เราจะมาบอกสูตรเทคนิคการเล่นเกมนี้กันนะคุณผู้ชมผมบอกกันว่าจากที่ผมเล่นหลายรอบแล้วนะคุณผู้ชม มันแตกดีจริงนะเกมนี้แต่วันนี้เรามาทุนน้อยนะคุณผู้ชมทุนห้าสิบนะอ้าวไปดูกันเลยคุณผู้ชม เริ่มแรกนะคุณผู้ชมไปก่อนค่อยๆเล่นไปก่อนนะคุณ bet บาทนะไปที่สิบหมุนแรกก่อนนะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราจะค่อยๆไล่ bet ขึ้นไปเรื่อยเราต้องอาศัยการดูสักนิดนะคุณผู้ชมคนเล่นนานๆน่าจะรู้คุณผู้ชมช่วงมันแบบเริ่มไหลนะแล้วก็ค่อยไล่ bet ขึ้นไปเรื่อยๆนะคุณผู้ชม เดี๋ยวค่อยๆดูไปก็ได้คุณผู้ชมอ้าวถือว่า ดูที่สิบหมุนแรกก่อนเลยแล้วกันคุณผู้ชมสำหรับใครที่เข้ามาดูผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม ไอ้ปืนไม่ตกว่ะเมื่อกี้เสียดายชิบหายเลย โอ้โหผมบอกเลยว่า แพ็กมาติกช่วงนี้แม่ง โคตรเอาเรื่องเลยนะคุณผู้ชม ไม่ใช่แตกนะแม่งไม่แตกเลย โอ้โหแม่งผมตอนนี้เหมือนแบบ <coughs> เล่น pg เอาเงินไปจ่ายให้แพ็กมาติก เหลือเชื่อเอ้า มาดูในเกมนี้ก่อนแล้วกันคุณผู้ชมแพ็กมาติกช่างมันเถอะพูดถึงแล้วเซ็ง ไป bet สักสามก่อนแล้วกันคุณผู้ชมเอ้าสามสิบหมุนนะต่อไปสิบสามสิบนะคุณผู้ชม จำไว้ดีๆนะผมสิบหมุนแรก แล้วก็สามสิบหมุนต่อมาค่อยๆไล่ bet ขึ้นไปนะคุณผู้ชม <coughs> เออคือเป็นเงียบๆเนาะ คือเป็นเงียบๆเนาะ เอาเริ่มมาแล้ว <coughs> เอาหน่อยเอาหน่อยอย่ามา พาเล่นสูตรโกงมาเจ๊งโชว์ไม่เอานะเว้ย อือหือหมวกแถวสองไม่มา free game เหรอฮึบ เข้า free game เฉยคุณผู้ชมอันนี้ถือว่าอยู่นอกเหนือการคาดหมายนะคุณผู้ชม free game แต่ว่า free game ถ้ามันเข้าง่ายเข้าเร็วแบบนี้ผมไม่ค่อยหวังอะไรว่ะคุณผู้ชมมันจ่ายยากนะถ้ามันเข้าง่ายตามสไตล์ pg แหละถ้าใครเล่นมานานๆจะรู้นะคุณผู้ชม pg ถ้าเข้าง่ายแม่งจ่ายโคตรยากเลยนะคุณผู้ชม <coughs> โอ้หมวกแถวแรกเมื่อกี้ทำมานะไหลต่อยาวๆเลย ดูดิ free game bet สามเข้า free game หมวกแถวแรก หมวกแถวแรกโอ้ยคุณผู้ชมเสียดาย เอาถือว่ามันยังพาเรากลับมาแดนบวกนะคุณผู้ชม free game ถือว่าจ่ายน้อยเหมือนกันนะจ่าย ไปสี่สิบเอง ตัว A เช็ดเค เอาถือว่าโอเคคุณผู้ชม free game แรกนะถือว่ามาแปลกสำหรับ pg ฟรีเกมแรกเราจัดไปที่ร้อยสี่บาท bet สามคุณผู้ชมถือว่าเฟี้ยวอยู่ อืมนี่แหละเริ่มมาแล้วคุณผู้ชมเห็นไหม มันจะเริ่มมาหลังๆนะคุณผู้ชมเราค่อยๆดูเอานะเมื่อไหร่มันเริ่มไหลแล้วก็ค่อยไล่ๆ bet ขึ้นไปเรื่อยๆนะ เฮ้ย เจดเจปืนมา ตัวคิวแถวแรกโอ้โหตัวคิว นี่แหละคุณผู้ชมรอแค่จังหวะเดียวเท่านั้นแหละ จริงๆถ้าคนที่เข้ามาเล่นแล้วได้แบบนี้ผมว่าแนะนำให้ เลิกนะคุณผู้ชม ให้ถอนได้เลย เพราะว่าเรามาทุนน้อยคุณผู้ชมทุนห้าสิบแตกหกร้อยผมว่า ก็สุดยอดแล้วนะ แล้วสำหรับคนที่เข้ามาดูแล้วคิดว่าผมเอายุทธปรับแตกยุทธอะไรมาเล่นให้ดูนะคุณผู้ชมผมบอกเลยว่า กลับไปดูช่องคลิปเก่าๆในช่องผมได้นะ คลิปเสียเยอะกว่าคลิปได้อีกคุณผู้ชม แต่ช่วงนี้ pg มันมาแรงจริงคาวบอยแถวสองต้องมาแล้วแถวสอง เออ เช็ด เค เฮ้ย โอ้โหคุณร้อยยี่สิบแปดไม่มา เอาเรื่องนะคุณผู้ชมผมบอกเลยเกมนี้ ช่วงนี้นะ มันมีช่วงหนึ่งช่วงมาใหม่แรกๆอ่ะก็เอาเรื่องที่ผมเล่นนะแล้วก็เงียบไปพักหนึ่งอันนี้ผมเพิ่งกลับมาเล่นนะคุณผู้ชมแต่ว่าทุนน้อยมัน ทุนน้อยมาแรงจริงคุณผู้ชม pg ช่วงนี้ดูดิ เฮ้ยมันจะเกินไปหรือเปล่าไอ้หนุ่ม มันจะเกินไปอะเปล่า ทุนน้อยแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์ป่ะคุณผู้ชม อือหือ big win รัวๆเลยวะเงินรางวัลก้อนโต Wild Bounty Showdown อันนี้ผมเล่นอยู่ช่วงเวลาประมาณ สี่โมงนะคุณผู้ชมลงคลิปน่าจะประมาณสี่โมงครึ่งนะใครอยากไปตามก็รีบไปตามนะคุณผู้ชมถือว่าช่วงเวลานี้เฟี้ยวอยู่ผมบอกเลย มันไม่อยู่ที่ช่วงเวลาคุณผู้ชมมันอยู่ที่เวลาเวลาเราเล่นเราต้องสังเกตเกมมันด้วยนะ อือหือ เริ่มเงียบ พี่เกมไหมฮึบโอ้แม่งหลอกให้กูดีใจ โอ้บ้าบ้า จริงๆผมว่าน่าจะพอแล้วนะคุณผู้ชมแต่ว่าเดี๋ยวคลิปมันสั้นไป ขอเบ็ดสิบสัก สิบหมุนแล้วกันถือว่าสิบหมุนสุดท้ายคุณผู้ชม เอ้าสวยดีแบบนี้ปืนมา นี่คือขวดขวดเหล้าแถวแรกไม่มาเมื่อกี้ ใช่ขวดเหล้าไหมวะคุณผู้ชมน่าจะใช่นะผมก็ดูไม่ออก อืมเริ่มเงียบ จริงถ้าเงียบนี่ผมว่าพอได้เลยนะคุณผู้ชมเพราะว่าถ้ามันแตกมาแล้ว แล้วมันเริ่มเงียบเนี่ย ก็ก็พออะ <laughs> ไม่ว่ายังไงแล้วก็พอแล้วคุณผู้ชม จริงๆมันต้องไปสามสิบหมุนต่อนะคุณผู้ชมแต่ว่าผมรู้สึกว่ามัน แตกมาเยอะแล้วผมไม่ไปต่อดีกว่า ดูสักฟรีเกมหนึ่งไหมเจ็ดร้อยห้าสิบเลยเหรอ ไม่เอาไม่ซื้อหรอกคุณผู้ชม ขอ bet ห้าสิบสักสิบหมุนแล้วกันแล้วก็ไปเลย เอาสิบหมุนสุดท้ายขอหน่อย ถือว่าขอเหอะเล่นมาด้วยกันนานแล้ว ขอ big win สักรอบแล้วจะกดหยุดหมุนแล้วก็ไปเลย คาวบอยแถวสอง เฮ้ยแถวสองแถวสองขอแถวแถวสอง ไปคุณผู้ชม หยุดก่อนเลยเอ้ย เอาดีๆ เฮ้ยคุณผู้ชม โคตรฟุกเลย ดีนะไม่ซื้อฟรีเกมเมื่อกี้โอ้โห bet ห้าสิบมันมาว่ะคุณผู้ชม ไม่แต่จริงๆผมแนะนำให้เล่นตามที่ผมเล่นตอนแรกนะคุณผู้ชมค่อยๆเล่นขึ้นมาแล้วกันอย่ามาลัดมา bet ห้าสิบนะคุณผู้ชมมันอาจจะ ยากนิดนึงอ่ะสำหรับวันนี้ก็ สูตรโกงสล็อต PG Wild Bounty Showdown นะคุณผู้ชมน่าจะพอกันแค่นี้เอาไว้เจอกันคลิปหน้าลากันไปก่อนสวัสดีครับผม